มาต่อกันที่เรื่องของ Bitcoin กันสักหน่อยนะคะซึ่งก็ถือว่าร้อนแรงต่อเนื่องราคาล่าสุดเนี่ยหลายคนก็รอลุ้นว่าจะทะลุ 50,000 เหรียญหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูนะคะไปแตะจุดสูงสุดเนี่ยเมื่อปลายสัปดาห์ 49,714 เหรียญนะคะตอนนี้แม้ว่าจะย่อลงมาอยู่ที่ประมาณ 48,000 เหรียญนะคะแต่ว่าก็ถือว่ายังปรับขึ้นถึงเฉลี่ย 4% ด้วยกันถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็เท่ากับ Bitcoin เนี่ยก็ทะลุ 1,400,000 บาทไปเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะคะแล้วก็ถ้าดูตั้งแต่ต้นปี year to date เนี่ย Bitcoin ราคาขึ้นไปถึง 70% แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะจริงๆมีหลายปัจจัยผสมกันหนึ่งคือเรื่องของ Fed เนี่ยก็ยืนยันชัดเจนว่าจะคงดอกเบี้ยต่ำต่อเนื่องซึ่งนั่นก็ทำให้หลายคนก็ไปหาผลตอบแทนจากสินทรัพย์ที่คาดว่าจะได้เพิ่มสูงขึ้นหนึ่งในนั้นก็คือ Bitcoin นั่นเองนะคะ แต่ที่น่าสนใจจุดประกายหลักๆเลยก็มาจากอีลอน มัสก์ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะที่เข้ามาลงทุนบิตคอยน์ประมาณ 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นประมาณสัก 7.8% ของเงินสดที่เขามีกว่า 19,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีทุนสถาบันอีกหลายค่ายทีเดียวค่ะที่เข้ามามีส่วนร่วมอย่างเช่น Mastercard นะคะที่เขาบอกว่าจะสนับสนุน Cryptocurrency บางตัวบนเครือข่ายของบริษัทโดยตรงภายในปีนี้ก่อนหน้านั้น Square กับ PayPal ก็เพิ่งอนุญาตให้ลูกค้าซื้อขายแลกเปลี่ยนบิตคอยน์บนแพลตฟอร์มของตัวเองได้นะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่ขยับขึ้นอีกนะคะหลังจากบริษัทลูกของ Morgan Stanley ที่ชื่อว่า Counterpoint Global นะคะเขากำลังพิจารณาลงทุนในบิตคอยน์ด้วยนะคะซึ่งก็ต้องขออนุญาตจากหน่วยงานรัฐนะคะว่าอนุญาตหรือเปล่า ในขณะที่โอกาสมีความเสี่ยงก็มีเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าทางด้านแอนโทนี สกาลามูซีนะคะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง Skybridge Capital หรือว่าคนที่เข้ามามีส่วนร่วมนะคะกับในแง่ของมิติการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้บอกว่านักลงทุนก็ต้องระวังนะเพราะว่าตอนนี้บิตคอยน์ก็มีความเสี่ยงที่เกิดภาวะฟองสบู่แล้วก็ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงราคาอาจจะลงมาได้ 20-50% นะคะขณะที่ทางนัสซิมนิโคลัสทาเลบนะคะผู้ประพันธ์หนังสือที่ชื่อว่า The Black Swan นะคะบอกว่าบทบาทของ Bitcoin เนี่ยตอนนี้เนี่ยในฐานะสกุลเงินยังขาด2อย่างคือ1ขาดความชัดเจน2ก็คือขาดเสถียรภาพของราคาซึ่งจริงๆแล้วสกุลเงินต้องมีนะคะและ Bitcoin ไม่น่าจะให้ได้และเรื่องนี้ไม่จบเท่านี้ค่ะเพราะว่าล่าสุดเจเน็ตเยเลนเอง ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะโดยรัฐมนตรีคลังสหรัฐเขาพูดแบบนี้เขาบอกว่าสกุลเงินดิจิตอลและสินทรัพย์ตอนนี้กำลังถูกใช้แบบผิดวัตถุประสงค์ค่ะและกำลังก่อให้เกิดปัญหาตามมาซึ่งตอนนี้นะคะสินทรัพย์ดิจิตอลบางส่วนถูกใช้ ในการฟอกเงินโดยผู้ค้ายาเสพติด แล้วก็เป็นแหล่งทุนของขบวนการก่อการร้ายด้วย เพราะว่าทางการไม่สามารถ track ได้นะคะไม่มี regulator กำกับนะคะเขาก็เลยออกมาแสดงความกังวลในเรื่องนี้ ซึ่งก็ต้องจับตานะคะว่าทางการสหรัฐเองจะเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหน ซึ่งอาจจะส่งผลต่อราคาบิตคอยน์ได้ในระยะสั้นด้วยเหมือนกันค่ะ
โอ้โห ดูแล้วทางด้านของภาคส่วนผู้กำกับดูแลก็ดี regulator ภาครัฐเองก็ดีดูเหมือนกับว่าการ์ดจะค่อนข้างจะเหนียวแน่นพอสมควร
ค่ะ
ในขณะที่นักลงทุนเองคงไม่ใช่แค่ Tesla หรือว่า Elon Musk แต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับ ที่นำเงินกระแสเงินสดนั้นไปลงทุนใน Bitcoin เพราะว่าล่าสุดนี้ทางด้านแจ็คดอร์ซี่ก็เป็น CEO ของ Twitter ร่วมกันกับแรปเปอร์ชื่อดังก็คือ Jay-Z นะครับได้มีการลงเงินนะครับ713 ล้านบาทด้วยกัน ในการที่จะเข้าไปลงทุนใน Bitcoin ด้วยกันนะครับก็ได้รับการเปิดเผยมาเมื่อวันศุกร์นะครับที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับบอกว่าทั้งแจ็คดอร์ซี่แล้วก็ Jay-Z เอง ร่วมกันลงเงินนะครับบิตคอยน์500 เหรียญนะครับซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ๆจะแตะ 50,000 เหรียญสหรัฐไปแล้วนะครับตีเป็นเงินไทยก็ 713 ล้านบาท จัดตั้งกองทุน B Trust แต่ B ของเขาเป็น B แบบมีผมเรียกว่าแบบ B แบบมีขนนะฮะก็คือเป็น B ที่เป็นสกุลเงินบิตคอยน์ B Trust แบบนี้ บอกเพื่อมุ่งหน้าการพัฒนาการใช้บิตคอยน์นะครับในแอฟริกาแล้วก็อินเดียนี้เป็นหลักกันด้วยนะครับโดยที่ตั้งเป้าเอาไว้ในการพัฒนาให้บิตคอยน์กลายเป็นเงินสกุลหลักของโลกอินเทอร์เน็ต มีความหมายว่าแต่ละภาคส่วนพยายามที่จะยกระดับบิตคอยน์มันมีความสูงขึ้นไปด้วย โดยกองทุนอันนี้ที่มีชื่อว่า B Trust เกิดขึ้นในรูปแบบของ Blind Revocable นะครับ Revocable Trust ซึ่งเป็นกองทุนที่เจ้าของเงินเองไม่สามารถจะทราบได้นะครับว่าเอาเงินที่มีการจัดตั้งกองทุนนั้นเอาไปใช้อะไรบ้าง ประโยชน์อะไรบ้าง ซึ่งบอกแบบนี้ตรงนี้สอดคล้องกันกับที่ทางด้านของ CEO Twitter ก็คือทางด้านแจ็คดอร์ซี่ให้ข้อมูลบอกว่ากองทุนนี้จะไม่มีพวกเขา พวกเขาก็คือดอร์ซี่เองก็ดี Jay-Z ก็ดีจะเข้าไปยุ่งเกี่ยว หรือมีทิศทางการดำเนินการที่มาจากพวกเขาก็คือผู้ก่อตั้งตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้บอกว่ายังต้องการนะครับสมาชิกบอร์ดอีก 3 รายด้วยกันด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีรายงานนะครับก่อนหน้านี้แจ็คดอร์ซี่กับทางด้าน Jay-Z บอกว่าจะมีการพัฒนาในเรื่องแพลตฟอร์มการใช้ในแอฟริกาเองก็ดี อินเดียก็ดี ไปดูกันบ้างแล้ว 2 ตลาดนี้นะครับในแง่ภูมิทัศน์เกี่ยวข้อง Cryptocurrency เป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันทางด้านของอินเดียกันก่อน เปิดเผยโดย TechCrunch บอกแบบนี้ อินเดียเองเป็นหนึ่งประเทศที่มีการเพ่งเล็งการใช้บิตคอยน์กันด้วยนะครับเพราะรัฐบาลเองเขาก็มีแนวโน้มที่จะมีการพัฒนา Cryptocurrency หรือสกุลเงินดิจิทัลเป็นของเขาเอง ก็คงคล้ายๆกับหยวนดิจิทัลที่จีนเขามีการพัฒนากันด้วย ในขณะที่แอฟริกาครับพูดถึงแอฟริกาต้องไปดูประเทศที่มีจำนวนประชากรเยอะที่สุดเลยประมาณ 150 ล้านคนอย่างไนจีเรียเองนะครับพบว่าไนจีเรียเองในแง่การใช้สกุลบิตคอยน์เชื่อไหมครับว่าเป็นประเทศในแอฟริกามีประชากรประมาณ 120 กว่าล้าน แต่มีคนที่มีการเข้ามีการเทรดบิตคอยน์เนี่ยเยอะที่สุดเป็นอันดับที่ 2 รองจากสหรัฐอเมริกานั่นเอง สูงถึงนะครับอันนี้สถิติจากปีที่แล้ว 2020 400 ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเองนะครับทำไมคนไนจีเรียถึงได้ใช้ เพราะบอกว่าสามารถที่จะนะครับทำการค้าขายนะครับแลกเปลี่ยนทำธุรกรรมข้ามพรมแดนได้ง่ายมากขึ้นอีกด้วยนะครับยังไงก็ตามตอนนี้ราคาบิตคอยน์กำลังจะไปโลกพระจันทร์แล้วนะฮะเกือบจะ 50,000 เหรียญนะฮะอ่ะก็เป็นดังต่อไปนี้นะครับสำหรับเรื่องบิตคอยน์กับเรื่องของแจ็คดอร์ซี่นะ
<laughs> ค่ะ ใช่แต่ต้องจับตานะคะเพราะว่าในความเป็นจริงก็มีหลายค่ายเนี่ยก็ประเมินว่าอาจจะขึ้นได้ถึงหลักแสนดอลลาร์สหรัฐต่อบิตคอยน์แต่การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ
ถูกต้องแล้วนะครับต้องพูดเร็วๆด้วยนะ
นะคะแล้วก็ caution ไว้ตลอดนะคะ